แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเรางอง่ายแ้คุณแม่ลองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยงช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออลูกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้วลหละคุณลูกแปดปี้อแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกรับละมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่ร้อนด้วยค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตืน่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกมันลำบ,บากมากเวล,ลาลุกลี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้ล่ะค่ะเนี่ย<อ>จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ,เอ,อพยุงพยุงอพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด แล้วก็ดังกรึบกับกึบกับลคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคะเลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่3มดีขึ้นเยอะเลยซองที่สนะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะใแต่ค่ทานแค่3เกาะ3ซองคะะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นแบบนั้นคะดีขึ้นมากเลยหละอดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเรางออะไร้คุณแม่เรางองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต้องยกต้องช่วยมอช่วยพยุงเข่าก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไหวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่ค่ะผลลัพธ์สุดยอดมากเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวใช่แา่จะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ะหคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเอาคุณแม่เ้้้หองนนีย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บเึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซเลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเทาแล้วกระดังกึบกรับแล้วก็ เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอะ่ะมันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ,คะขอเชิญเลยนะคะ,คะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่า,าท่านเคยปวด ทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิดพรรดีบูลนะคะแล้วดีขึ้นเนาะแล้วก็เดืนนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะกัญจนาค่ะที่กัญจนาเนาะผมสมพานตะบลิดครับพี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเลยประมาณสงปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานผิวตัวผิวพรรณดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ มีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนท่านมีอาการปวดปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงเอวนะครับครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งเดรพันดีบูลมากินค่ะเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือน มันเข่ามันปิดครับ <ừ> แล้วก็ลุกขึ้นแล้วกษณะ่ยแล้วก็หมันหลังแข็งแล้วก็ลุกนี้ค่ะแล้วก็เืนไปได้อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอาเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไ<ช>ข่ห่างได้ใช่ค <ๆ S 2> รับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาจาก5วิไม่ต้องเยอะมมค่อยๆลองลองดูงน้คบค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้น มันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดตึงแล้วก็แล้วที่หลัอ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงคะคะอาการที่น่าขาตึงที่ลาวลงขามาเอวสามกล่องครับ อาการเหล่านั้นหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขห้างได้ปกติเห็นพี่สมพันธ์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกก่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ย่ะบอกออดีใจครับที่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะทนรายมากผมรูวอเหมือนกับที่แกเล่าให้เังก็เลยแนะนำใหกินพอได้ยินอย่างกนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สุพันทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แ,<ส>แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์ลลแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะ,ะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทํางานเนาะ,ะก็เรียกได้ดว่าถ้าถามความพทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพัทธผลิภตภัณฑ์ดีบูนนี่ะครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความะทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าตรงแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสปีเป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมทรมานมากได้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบ้ปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าเขาผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค<ะ>่ะกลัวจะถึงวันป่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนก็บอกว่าจะเพิ่งพานนะ,ะ <c oughs> เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูลค่ะ,ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อไุไทยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างคะก็รู้สึกว่า กินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่สามซองที่สี่เอ๊พวกกับแฟนนะทำไมมันอที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆมันรู้กว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเพราะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่ กลองแรกนับกิวไทยคือกองนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงจริงด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยสองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่าอ่ากลองที่สามว่างค่กินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้โอ้โหปวดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นม่าพี่ทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมาต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได ตอนนี้คือเดินึ้นได้สบายเลยปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตอนนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบูุญคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผม ต้องเจอเพราะว่าที่ผัดปานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเราไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทาง แพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูญจากช่องทางไหนคะช่องทางเอ่่ YouTube นียครับ YouTube เนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดบแบบปิดท้งเลยห,ยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นตะ์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามผมก็กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าาให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ